สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ฮุนเซนผู้ถูกต้องคำสาป ตรวจสอบแล้ว สิบสามถึงสิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่มีเที่ยวบินสักไฟล์เดียวจากต่างประเทศมาลงที่กรุงพนมเปญ ไม่ว่าฮุนเซนจะคอยชะเง้อดูสักกี่รอบก็เงียบสนิท สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นครั้งแรกที่ฮุนเซนประกาศให้เป็นวันสงกรานต์เหมือนชื่อไทย และลบประเพณีโจรทนำทเมยออกจากเขมร แต่ปรากฏว่าในกรุงพนมเปญกลับเงียบเหมือนป่าช้า ไม่มีประชาชนออกมาเล่นน้ำสักคน เพราะเกิดสภาวะแห้งแล้งอย่างหนักในกรุงพนมเปญ รวมไปถึงการกลับบ้านนอกของแรงงานเขมรที่ตกงานและถูกเลิกจ้างจากโรงงานในกรุงพนมเปญ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลานพิธีถูกเตรียมไว้จัดงานสงกรานต์รอบกรุงพนมเปญถูกพายุลมพัดจนลานพิธีพังลงหมด เสาพิธีหัก หลังคาพัง ข้าวของกระจุยกระจายหมด สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลานพิธีจัดงานสงกรานต์ในปราสาทหินนครวัด เกิดฝนตกอย่างหนักจนไม่สามารถเตรียมจัดงานสงกรานต์ได้ มีน้ำเจิ่งนองเต็มไปหมด และมีเศษกิ่งไม้หักขนาดใหญ่หล่นกระจายอยู่รอบพิธีเตรียมงาน สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประชาชนทั่วประเทศเขมรไม่มีน้ำเล่นสงกรานต์ ต้องใช้แป้งปะหน้ากันแทน มีแต่วัยรุ่นออกมาดื่มเหล้าและเต้นรำร้องเพลงกันมั่วไปหมด ไม่มีสาวแต่งชุดสบายสวยๆ เหมือนที่ฮุนเซนเคยพูดเอาไว้ ปีนี้โหรเขมรได้ทำนายเอาไว้ว่าเขมรจะเผชิญกับภัยแล้งอย่างหนัก จะขาดน้ำทำการเกษตร เพาะปลูกประชาชนจะขาดแคลนน้ำดื่ม น้ำบริโภคกันอย่างหนัก ที่สำคัญการเมืองของเขมรจะเผชิญกับชะตากรรมหนัก ผู้นำจะพาชาติบ้านเมืองประสบภัยร้ายแรงอย่างหนัก จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในบ้านเมือง จะเกิดการจลาจลขึ้น ผู้มีอำนาจเห็นแก่ประโยชน์ของตน บ้านเมืองจะทุกข์เข็ญ ผู้คนจะอดอยากทั่วแผ่นดิน ผู้มีอำนาจจะหมดอำนาจ หมดบารมี ให้ระวังการเข่นฆ่ากันเอง หลังจากซีเกมที่ไม่มีประเทศไหน เขาสนใจอยากดูได้จบลง เขมรจะยากจนเพิ่มขึ้นถึงสองเท่า และหลังจากเลือกตั้งจบลง จะเข้าสู่กลียุคอย่างหนักภายในประเทศ ผู้ไม่มีคุณธรรม คดในข้องอในกระดูก นับถือผีไม่นับถือพระพุทธเจ้า และไม่มีความสำนึกถึงความกตัญญู คอยคิดแต่มุ่งจะทำลายผู้ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือตลอด คอยสร้างความแตกแยกให้กับประเทศเพื่อนบ้านอยู่เสมอ ผู้นั้นย่อมได้พบกับกาลวิบัติในอีกไม่นาน ข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจ ดังนี้ครับ เรื่องของมหาอำนาจโลกและความพยายามเปลี่ยนขั้วอำนาจใหม่ เมื่อเรานั้นจัดอันดับประเทศที่มีความร่ำรวย และมีเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกในปัจจุบัน ก็คงตอบได้ไม่ยากว่านั่นคือประเทศซาอุดิอาระเบีย และประเทศที่ดูว่าจะกลายขึ้นมาเป็นมหาอำนาจขั้วใหม่ นั่นก็คือประเทศจีน แต่ประเทศที่มีอำนาจผูกขาดโลกแต่เพียงผู้เดียว และยังคงสามารถพิมพ์ธนบัตรออกมาใช้จ่ายได้เองตอนไหนก็ได้ นั่นก็คือสหรัฐอเมริกา ถ้าหากวันนี้ผมจะเลือกที่จะตัดประเทศรัสเซียออกจากสารระบบของมหาอำนาจโลกลงแล้ว ก็คงไม่ผิดนัก เพราะหลังจากปูตินสั่งเคลื่อนกำลังพลเข้ายึดประเทศยูเครนเมื่อปีที่แล้ว จนมาถึงปัจจุบัน สถานภาพทางเศรษฐกิจของรัสเซียก็ค่อยๆอ่อนฮวบฮาบ ดิ่งลงเหวหนักขึ้นทุกวัน เริ่มจากผู้ถือหุ้นพลังงานในรัสเซียได้ถอนหุ้นกันหมด และเทเงินสกุลรูเบิลขายเปลี่ยนเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐแทน แบบนี้เท่ากับว่าปูตินจะกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในพลังงานทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียว แต่ต้องแลกกับเงินสกุลดอลลาร์ที่สะสมเอาไว้ทั้งหมดด้วย ที่เขาต้องนำมาคืนให้กับผู้ที่ถอนหุ้นพลังงานออกทั้งหมด นั่นย่อมหมายความว่าเงินสำรองสกุลดอลลาร์และยูโรปในธนาคารกลางของรัสเซียก็คงใกล้จะหมดลง และตามมาด้วยมหาเศรษฐีชาวรัสเซียจำนวนมาก ได้แห่ถอนเงินดอลลาร์ที่ได้ฝากเอาไว้กับธนาคารกลางของรัสเซียและหอบมันหนีออกนอกประเทศกันเกือบหมด นั่นจึงเป็นสาเหตุให้สกุลเงินรูเบิลของรัสเซียเริ่มอ่อนค่าลงอย่างรวดเร็ว และมีแนวโน้มว่าสกุลเงินนี้อาจจะไร้ค่าลงในอีกไม่นาน ปูตินกำลังประสบปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศอย่างรุนแรง ตามที่ผมเคยคาดการเอาไว้ การที่ไม่มีตลาดส่งออกพลังงานไปที่ยุโรปตลอดหนึ่งปี ที่ถูกคว่ำบาตรจากยุโรป แม้ในช่วงเริ่มต้นจะดูว่าประเทศในยุโรปจะประสบกับปัญหาเรื่องของพลังงานอย่างหนัก แต่นั่นก็หมายความว่ารัสเซียผู้โดดเดี่ยวก็ยิ่งประสบปัญหาทางเศรษฐกิจหนักกว่ายุโรปเป็นสองเท่าเช่นกัน ในตอนแรกที่ปูตินถูกคว่ำบาตรทางพลังงาน แต่ก็ได้สร้างภาพย้อนแย้งกับการคว่ำบาตรของยุโรป นั่นก็คือสกุลเงินรูเบิลกลับแข็งค่าขึ้นอย่างมาก และสร้างภาพลวงตาชาวโลกว่า แม้รัสเซียไม่มีตลาดส่งออกพลังงานไปยุโรป แต่รัสเซียก็สามารถส่งขายพลังงานได้ในทั่วโลกได้ แถมสร้างกำไรได้เป็นกอบเป็นกำ แต่ในภาพความเป็นจริงแล้ว เงินรูเบิลที่แข็งค่าขึ้นนั้น ในชั่วข้ามคืนนั้นน่ะ ล้วนเกิดจากการนำเม็ดเงินจำนวนมหาศาลเข้ามาแทรกแซงหุ้นพลังงานของปูตินเอง และวันนี้ผู้ถือหุ้นพลังงานเกือบทั้งหมดในตลาดหลักทรัพย์ของรัสเซีย ได้เทกระจาดขายหุ้นทิ้งทั้งหมด เรานึกถึงภาพกันออกนะครับ ก็เหมือนเกิดฟองสบู่แตกในประเทศไทยนั่นแหละ ทั้งหมดก็เกิดจากความมั่นใจสูงของปูตินคนเดียว เพราะหลงลืมไปว่าในโลกใบนี้มีแค่รัสเซียประเทศเดียวที่ส่งออกพลังงาน หลังจากปูตินตัดสินใจบุกยูเครนปรากฏว่า ซาอุดิอาระเบีย คูเวต และ ยู เอ อี ก็ร่ำรวยเอา ร่ำรวยเอา จากแผนยุทธศาสตร์ของปูตินเองแท้ๆ คือให้ โอเปก พลัส ลดกำลังการผลิตน้ำมันลง เพื่อบีบให้ยุโรปขาดแคลนพลังงานในฤดูหนาว แต่การลดกำลังการผลิตน้ำมันลง ปรากฏว่าซาอุดิอาระเบีย คูเวต และ ยู เอ อี กลับขายน้ำมันในราคาแพงได้ในทั่วโลก ต่างกับรัสเซียที่กลับขายน้ำมันราคาถูกให้กับจีนกับอินเดียซะงั้น ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ได้ส้มหล่นจากอานิสงส์ของปูตินด้วย ด้วยการขายน้ำมันให้กับยุโรปในราคาแสนแพง และวันนี้ยุโรปก็กำลังเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูหนาวกำลังค่อยๆหมดไป การใช้พลังงานก็น้อยลง และมีแหล่งพลังงานสำรองที่ใหม่ที่ทดแทนการนำเข้าจากรัสเซียเกือบหมด แถมปัจจุบันนั้น รัสเซียนอกจากขายน้ำมันให้กับจีนในราคาถูกแล้ว รัสเซียได้กลายเป็นประเทศที่เป็นลูกหนี้เงินกู้ของจีนเรียบร้อยไปแล้วด้วย ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่มันก็เป็นไปแล้ว ตอนนี้รัสเซียต้องกลายเป็นประเทศที่เอาพลังงานมาแลกกับอาวุธจากจีนแทน จากเป็นผู้ที่เคยผลิตขาย ตอนนี้กลายเป็นผู้ซื้อแทน ต่อไปโลกจะมีสถานภาพแบบไหน คนไทยต้องควรหัดเรียนรู้ไปด้วย เพื่อให้ทันเกมของชาติมหาอำนาจโลก ปัจจุบันเมื่อจีนมีความสัมพันธไมตรีต่อกลุ่มประเทศในอาหรับอย่างมาก และแน่นอนว่าหากชาติอาหรับเริ่มยอมรับสกุลเงินหยวนแทนสกุลเงินดอลลาร์แทน ปัญหาที่จีนต้องขบคิดอย่างหนักก็คือ ปัจจุบันนั้นชาติอาหรับยังถือครองสกุลเงินดอลลาร์กับสกุลเงินปอนด์สเตอร์ลิงอยู่ทั่วประเทศ จีนจะทำอย่างไรให้ชาติอาหรับเหล่านี้มั่นใจต่อเสถียรภาพของสกุลเงินหยวนของจีน ที่จะเข้ามาทดแทนสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาได้ และแน่นอนว่าหากกลุ่มประเทศอาหรับเหล่านี้ยอมทิ้งสกุลเงินดอลลาร์และปอนด์สเตอร์ลิงมาถือเงินสกุลหยวนแทน จีนจะกล้าการันตีปกป้องประเทศเหล่านี้ต่อภัยร้ายของสหรัฐอเมริกาได้หรือไม่ และจะมีคำถามว่าจีนจะมีศักยภาพทางการทหารที่จะกล้ารบกับสหรัฐอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และนาโต้ได้หรือไม่ ผมรู้ว่าบทความของผมนั้น มีคนเชื้อจีนในประเทศไทยจำนวนมากไม่ชอบ เพราะว่าผมน่ะโปรสหรัฐอเมริกา แต่ฝูงบินกริฟเฟนของไทยก็สามารถเอาชนะฝูงบินตระกูลเจของจีนแบบขาดลอย จากการร่วมฝึกยุทธศาสตร์การบินร่วมกัน นี่ขนาดกองทัพอากาศไทยไม่ได้นำฝูงบิน เอฟ สิบหก เข้าร่วมฝึกนะครับ และปัญหาของจีนก็เต็มไปด้วยข้อพิพาททางหมู่เกาะต่างๆ และเส้นเดินเรือกับหลายประเทศที่เต็มไปด้วย เรือรบและฝูงบินที่ทันสมัยอีก แถมนโยบายของสีจิ้นผิงยังสุ่มเสี่ยงต่อการประทุขึ้นของสงครามระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาจากกรณีจีนเดียวกับไต้หวันอีก รวมถึงภาพลักษณ์เลวๆของกลุ่มนักธุรกิจจีนสีเทาที่นับวันจะขยายเครือข่ายเพิ่มขึ้นไปในหลายประเทศ ทั้งบ่อนการพนันยาเสพติด อาชญากรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ การสวมบัตรประชาชนปลอม กลุ่มนอมินีเถื่อน ทัวร์ศูนย์เหรียญ และมาเฟียการท่องเที่ยวผิดกฎหมายทั้งหมด ล้วนมีแหล่งต้นกำเนิดมาจากคนจีนทั้งหมด ที่ล้วนเป็นต้นเหตุทำให้แผนการเชื่อมเศรษฐกิจกับจีนหยุดชะงักลง เพราะหลายชาตินั้นต่างหวาดผวากันว่า กลุ่มทุนจีนสีเทาพวกนี้ก็คือนอมินีของจีนแผ่นดินใหญ่ด้วยหรือไม่ เห็นมีแต่คำขี้คุยของทางการไทยกับช่องข่าวไทยว่า กลุ่มทุนจีนสีเทาพวกนี้ล้วนกลัวเกรงกฎหมายจีนกันมาก แต่ภาพที่เห็นกลุ่มทุนจีนพวกนี้นั้น ล้วนเข้าออกประเทศจีนกับประเทศไทยกันเป็นว่าเล่น และมีแต่จะขยายเครือข่ายของตนเองให้กลืนกินประเทศต่างๆ มากขึ้นกว่าเดิม ข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ